สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตร หลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วมา เอฟ ซี ไว้พิจารณา ต่อครับเนาะว่างวดนี้ สิเป็นจังไดสิได้ตัวใดแล้วก็สิเดินต่อหรือไม่นะครับเนาะ จะถูกใจ เอฟ ซี หรือไม่อันนี้ เอฟ ซี ก็ คอยพิจารณาเบิ่งว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับเนาะ ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็พิจารณาเบิ่งเอานะครับเนาะ ความน่าจะเป็นนะความน่าจะเป็นวันนี้จะผ่านอีกไหม เพราะว่าหลักหน่วย บนนี่ถือว่า เดินดีมาก เอฟ ซี อ่ะตั้งแต่ อ่ะลงมากอะหลายงวดแล้วเท่าที่ผมนับได้เนาะ ก็สิบเอ็ดงวดแล้ว สิบเอ็ดกับงวด ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เนาะเป็นงวดที่สิบเอ็ด งวดนี้ถ้าเดินต่อ สิเป็นงวดที่สิบสอง เอฟ ซี งวดนี้จะผ่านต่อหรือไม่นะเนาะ อ่ะสิบเอ็ดงวดยังบ่หลุดเลย มาตัวชนนะเนาะ แต่ว่าบางงวดเฮากันเน้นเน้นว่าถูก นะเนาะ เรายังเน้นไม่ถูกแต่ก่อนหลักสิบไม่มานะเนาะ หลักสิบเพิ่งมาได้สองงวดอ่ะแต่ก่อนหลักสิบไม่มา มาแต่หลักหน่วยนะเนาะ หลักสิบเพิ่งมาประกบได้สองงวดเอง ครับงวดนี้อ่าหลักสิบก็ลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมไปแล้ว อ่ะ เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อนี้เรามาชม หลักหน่วยบนเดินมาแล้วสิบเอ็ดงวด งวดที่สิบสองจะต่อหรือไม่ก่อนไปรับชม หลักหน่วยบนก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือน เอากติมาเบิ่งสูตร หลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามาจากงวดที่แล้วว่าสูตรใดผ่านแน่ที่ครับ ผมก็ลงให้ เอฟ ซี ไว้ สี่สูตรในงวดที่ผ่านมาที่ ครับ สี่สูตร ตัว ตัวชน อ่ะชนได้สามตัวแปดศูนย์หนึ่งครับลงสี่สูตร ตัวที่มาก็คืออ่าเลขแปดเลข ที่ออก เก้าเจ็ดแปดครับเนาะ เก้าเจ็ดแปด เลขแปดมา นี่ครับ สูตร สูตรที่หนึ่งหลุดอ่ะผ่านสามสูตรเฮาสิมา เฮาสิมาตามสามสูตรนี้ เอฟ ซี วันนี้ผมสิบ่ใส่สูตรใหม่ผมสิเอาสูตรเก่าอ่ะทั้งสามสูตรนี้เลย ครับเขาจะเดินต่อไหมครับเนาะเรามาวัดใจกันต่อครับงวดที่ผ่านมาก็วัดใจกันสามตัววันนี้ก็วัดใจกันอีก ต่อ ตามนี้เลย เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับเนาะ เราก็มาที่ เลขแปด มาที่เลขแปดครับ มาที่เลขแปด สำหรับ งวดที่ผ่านมา เต็มๆนะครับ สามตัวเองนะครับมาหนึ่งตัวก็ถือว่าโอเคนะครับตามนี้เลยที่มาเบิ่ง ชุดแรกกันเลยนะชุดแรกกันเลย เพราะว่ากะ ตำแหน่งบวกกับว่าหลายแต่ละสูตรนะครับ ตำแหน่งบวกไม่แค่ มองเดียว ตำแหน่งเดียวเห็นพี่ สำหรับ ตัวนี้เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก หกแปดเจ็ดครับ หกแปดเจ็ด เป็นสูตรหกตัวเป็นสูตรหกตัว เป็นสูตรหกตัว มีค่าเอกอยู่ตัวที่สี่บวกสองแล้วก็จะได้ สอง สองตัวหลังนะครับ ตามนี้เลยครับเนาะครับ งวดที่ผ่านมา เลขที่ออก เก้าเจ็ดแปด เก้า เจ็ด แปดอ่ะ หลักหน่วยก็คือเลขแปด ผ่านเป็นงวดที่สามนะครับสำหรับสูตรนี้ ผ่านเป็นงวดที่สาม เลขแปดอยู่มุม อยู่มุมตรงนี้ครับละ เลขแปดอยู่มุมตรงนี้ อ่ะลงจริง ตรงนี้ครับละ เพิ่งลงได้ สามงวดนะครับ สามงวดวิธีคำนวณสูตรนี้ เอาติดใส่หลักหน่วยล่าง ครับหลักหน่วยล่างมาเดินเลยครับ หลักหน่วยล่างมาเดินเลยครับหลักหน่วยล่างครับ เอาที่มาเบิ่งว่าหลักหน่วยล่างเป็นตัวใดครับหลัก หน่วยล่างแค่ตัวเดียวครับ ก็คือเลขเจ็ดนะหลักหน่วยล่างก็คือเลขเจ็ด งวดนี้จะเดินไหมครับเอาเลขเจ็ดมาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอา อ่าเจ็ดมาวางตัวแรกก็เดินไปเลยเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ครับพอได้เลขศูนย์แล้ว บวกสองครับศูนย์บวกสองจะได้สองตัวหลัง ศูนย์บวกสองได้สองแล้วก็จะได้สองสองแล้วก็สาม ครับ ตามนี้เลยครับเนาะ ตามนี้เลยจะ มาให้เห็นหรือไม่ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสี่ครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสี่ครับ ตามนี้เลยเอา เพราะว่าเบิ่งสูตรที่สาม สูตรที่สาม อาจจะเป็นยังไงครับเนาะ สูตรที่สาม สูตรที่สามนี่ก็เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกหกแปดเจ็ดครับหกแปดเจ็ดเป็นสูตร หกตัวคือกันมีค่า x ตัวที่สามครับ มีค่า x อยู่ตัวที่สาม เริ่มเดินอ่ะก็หลายงวด เอฟ ซี สถิติสิบเอ็ดงวดลง ลงสองงวดแล้วครับเริ่มลงแต่งวดที่ออก หกสี่หกก็มาที่เลขหก งวดที่ผ่านมาอ่ะ งวดที่ผ่านมาก็นำลง ก็ เลขที่ออก เก้าเจ็ดแปด เก้า เจ็ด แปดอ่ะนี่ครับ หลักหน่วย บนก็คือเลขแปด นี่ครับก็มีเลขแปดมีเป็นตัวชนครับเนาะ ผ่านเป็นงวดที่สอง สำหรับสูตรนี้ตำแหน่งนี้ อ่า เดินหนึ่งแต่งวดที่สองนะครับเนาะ แล้วก็ว่าเดินจักเสียเลยนะครับเพิ่งจะมาเดินในงวดที่ผ่านมานี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับเนาะ ครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตามนี้เลยอ่ะเพิ่งเดินเป็นงวดที่สอง เขาจะเดินต่ออีกหรือไม่นะเนาะเขาจะเดินต่ออีกหรือไม่ อ่ะเขากับบรูคือกัน เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ ถ้าเดินต่อสิเป็นงวดที่สิบสี่ ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสี่ วิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกสองคงที่ หลักสิบเลขหมุนครั้ง ที่หนึ่ง หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ ครับเลขสี่ ตัวเดิม สี่บวกสองคงที่ก็จะได้เลขหกเหมือนเดิม ก็จะได้หก เจ็ด แล้วก็ แปด แปด บวกสอง ค่า x ที่สอง แล้วก็ได้สามตัวหลังครับ แปด บวกสองเป็นสิบและศูนย์ ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ครับถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสี่ ตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรสุดท้ายสูตรที่สาม สูตรที่สาม เป็นสูตรสี่ตัว เป็นสูตรสี่ตัวเพิ่งลงในงวด ที่ผ่านมาครั้งแรกนี่ครับ แต่ว่าเขาก็เดินดีนะครับเขาก็ยังเดินดีอยู่ สี่ตัวระยะการเดินอยู่ที่ อ่าสิบงวดนะครับนะครับ ระยะการเดินอยู่ที่สิบงวดกำลังเดินนะครับ งวดที่ผ่านมา อ่าเลขที่ออก เก้า เจ็ด แปด นะครับเก้าเจ็ดแปดหลักหน่วย ก็คือเลขแปด นะครับเลขแปดอยู่มุมนี้ นะครับเขาที่เดินแบบกระจายจักหน่อยสูตรนี้ เลขแปดอยู่มุมนี้ ตามนี้เลยครับเนาะ <coughs> เดินเป็นงวดแรกนะครับเดินเป็นงวดแรก งวดต่อไปถ้าเขาเดินต่อที่เป็นงวดที่สิบสอง ครับ จะเป็นงวดที่สิบสอง วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวก หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ อ่าเลขหมุนครั้งที่หนึ่งออกมาทั้งสามหลักได้ร้อยสิบหน่วยครับออกมาหมดเลยนะครับ หลักหน่วยบนก่อนก็คือนี่ครับหลักหน่วยบนก่อนก็คือเลขแปด ก็เลขแปดมาก่อนเลยครับแล้วก็เอาเลขหมุนครั้งที่หนึ่งมาเลยครับเลข หมุนครั้งที่หนึ่งก็คือแปด สี่สาม แปด สี่ สามแล้วก็บวกหนึ่งของที่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้หกหกบวก หกบวกสี่เป็นสิบสิบบวกสามสิบสามได้สามสามบวกหนึ่งเป็นสี่ จะได้ สี่ พอได้สี่แล้วไปบวกค่า x ที่สองตัวแรก จะได้สามสามตัวหลังนี้ สี่ บวกสอง เป็นหก หก เจ็ด แปดนี่ครับ จะได้สี่หกเจ็ดแปด ตัวไหนจะมาครับละ สี่หกเจ็ดแปดตัวไหนจะมาตามนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง ทั้ง สามสูตรที่เดิน ผ่านมาจากงวดที่แล้วงวดนี้จะผ่านหรือไม่จะเป็นงวดที่สิบสองหรือไม่นะเนาะ เพราะว่าหลักหน่วยผ่านตัวชนมาสิบเอ็ดงวดแล้ว อ่ะครับแต่ละ ครั้งนะเนาะแต่ว่าก็เปลี่ยนสูตรไปเรื่อยถ้าหลุดก็เปลี่ยนสูตรใหม่แต่ ตัวชนผ่าน ทุกงวดนะเนาะ งวดนี้เขาเบิ่งตัวชน เลขเจ็ดมี หนึ่ง สอง สามเลขแปดมีหนึ่ง สอง สามครับถ้าเรา จะมองตัวที่ชนสามสูตรก็มีแค่เจ็ดกับแปดครับ จะเดินต่อไหม เจ็ดกับแปดหรือใคร ไผสิล่องเอาอ่าตัวอื่นล่องไว้ก็ได้ครับที่ครับ ครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมว่าวัดใจกัน ไปเลยตัวที่ชนเพราะว่าเข้ามาตัวชนทุกงวดครับเนาะ เข้ามาตัวชนทุกครั้งเลยครับ มาตัวชน ก็ เจ็ดกับแปดแล้วกันครับวัดใจกันสองตัวนี้ หลักหน่วยบนงวดนี้ เจ็ดกับแปด เอฟ ซี ครับหลักหน่วยบน งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือได้อ่าเจ็ดกับแปดสองตัวนี้ครับละตัวไหนจะมาครับ วัดใจกันดูที่ว่างวดนี้ จะเดินต่อหรือไม่ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สิบสองครับละ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พอหน่อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับชม ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน ข้างหน้าไม่รู้นะเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ อ่าอดีตเดินดีอนาคตจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครรู้นะครับเนาะ เป็นแนวทางครับที่แล้วมาก็เดินดีแต่งวดต่อไปจะเดินต่อหรือไม่ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งก่อนนำไปใส่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ